เกี่ยวเข้ามือที่สี่พี่น้องเฮ้มือที่สามเนาะ เกี่ยวเข้ามือที่สาม เอ่อตั้งเย็นบ่ายลงจ้อยจอยครับ ขึ้นหอดเทินขึ้นหอดซ่านแล้ววันนี้เนาะ เพิ่งแน่ ตั้งเย็นแปะผู้แล้วครับตอนนี้ เนี่ย ขำลงจ้อยจอยแล้วมือแดงได้กินเผื่อเนาะวันนี้ เอาอี อีเกียวอีกตาดนึงครับพี่น้อง แล้วก็มือแล้ววันนี้นะ มื้อนี้ได้ ได้ทอคลิปนี้ละมื้อนี้ เอาสักสามนาที โอ้ยนกเขาครับพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงนกเขาเลยนะ เอาคือได้แนวกินแรง เมื่อเช้านี้ไปซื้อโมงหนูมาครับ หนูได้หนูถือโมง ปิ้งหนูแรงนะเอาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมครับผม กดอันติดตามค่อยๆเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ รถรถโฟร์แมนผู้คุมงานครับพี่น้อง เกี่ยวตก อันนี้คือรถโฟร์แมน ผู้คุมงาน โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือหน่อย สวัสดีค่ะ